สวัสดีครับ ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยทำแต่คอนเทนต์ปัจจุบันมาเยอะเลย ลองเปลี่ยนอารมณ์มาย้อนฟังอะไรเก่าๆบ้างดีกว่า เรื่องราวในโลกของมวยปล้ำเนี่ยบอกเลยว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้ นักมวยปล้ำบางคนกำลังดังอยู่ดีๆ พอวันถัดมาดันดับไปซะอย่างนั้น ส่วนนักมวยปล้ำบางคนเป็นคนเลวมาทั้งชีวิต คือเห็นหน้าปุ๊บก็รู้เลยว่าไอ้หมอนี่ชั่วแน่ๆ แต่วันดีคืนดีดันกลายเป็นนักมวยปล้ำธรรมะเบอร์หนึ่งของสมาคมซะอย่างนั้น ดังนั้นเรื่องราวมิตรภาพที่ถูกทำลาย จึงเป็นเรื่องที่เบสิกสุดๆไปเลยล่ะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมามีนักมวยปล้ำจำนวนไม่น้อยที่มีอาการเปลี่ยนไป จากดีก็เปลี่ยนเป็นเลว โดยใช้อดีตเพื่อนรักเป็นเหยื่อรายแรก ส่วนเหตุผลก็มีมากมายหลายอย่างแตกต่างกันไป ทั้งเหม็นหน้ากันอยู่แล้วบ้าง หรืออยากจะเติบโตเพื่อไปได้ดิบได้ดี แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ แฟนมวยปล้ำอย่างพวกเราเนี่ยก็มักจะอึ้งดักกันทุกครั้ง เมื่อเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้น และนี่คือ 10 เหตุการณ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดใน WWE part แรกครับ Eddie Guerrero Eddie Guerrero คือนักมวยปล้ำที่สร้างชื่อขึ้นมาจากกิมมิกกะล่อนปลิ้นปล้อนหลอกลวง จนเป็นที่ถูกอกถูกใจคนดู ซึ่งเอ็ดดี้ก็มักจะใช้กลยุทธ์กลโกงต่างๆ แบบน่ารักนะครับ ในการทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับชัยชนะอยู่เป็นประจำ ในปี 2005 ในเอ็ดดี้กับเรย์มิสเทริโอคือคู่แท็กทีมที่ครองแชมป์ร่วมกัน แต่ดันต้องมาเจอกันเองในแมตช์สุดคลาสสิกที่เกิดขึ้นใน WrestleMania ครั้งที่ 21 ผลเป็นเรย์ที่ชนะไปได้ แต่ดูเหมือนว่าชัยชนะในวันนั้นเนี่ยจะมาพร้อมกับรอยร้าวของทั้งคู่นะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเอ็ดดี้กับเรย์ก็เสียแชมป์ไปให้กับแท็กทีมหน้าใหม่อย่าง MNM แถมในรีแมตช์ทวงแชมป์เนี่ยเอ็ดดี้ก็ยังทำท่าทางเย็นชา ยืนดูเรย์ถูกกระทืบแบบไม่รู้สึกรู้สาอะไรต่างหาก เหตุการณ์ผ่านไปจนถึง SmackDown วันที่ 5 พฤษภาคม วันนั้นเนี่ยเรย์ถูกแก๊ง MNM กับชาโวเกเรโรช่วยกันมอบสาบาทาให้อย่างเมามัน เอ็ดดี้ไม่สามารถนิ่งดูดายได้ครับ ก็เลยรีบวิ่งออกมาช่วย แล้วก็ไล่ทั้ง 3 หน่อกลับไปได้ ซึ่งเรื่องราวก็เหมือนจะจบแบบ happy ending นะครับ ที่เพื่อนรักสามารถเคลียร์ใจกันได้สำเร็จ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยสิ พอหลังจากนั้นเอ็ดดี้ก็จัดการกระทืบเรย์ซะอ่วม ถึงขั้นเลือดตกยางออก ถ้าไม่บอกว่าเคยรักกันมาก่อนเนี่ยไม่เชื่อนะเนี่ย สาเหตุที่เอ็ดดี้ทำลงไปก็เพราะว่าไม่โอเคที่เรย์มาบดบังเขา เลยรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ซึ่งการกระทืบเรย์แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยในวันนั้นเนี่ยก็ทำเอาคนดูถึงกับอึ้งไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นสองคนนี้รักกันหวานฉ่ำเลย จึงไม่มีใครคิดว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้จะเกิดขึ้นได้ นิทานเรื่องนี้เลยสอนให้รู้ว่าใน WWE นั้นอย่าวางใจทางอย่าวางใจใครง่ายๆเด็ดขาด Christian ก่อนหน้าที่ทีมจะแตกเนี่ยเอ็ดกับ Christian จับคู่กันลุยลีกแท็กทีมจนดังระเบิด จนในปี 2001 เอ็ดก็ประสบความสำเร็จในฐานะศิลปินเดี่ยว จากการเป็นผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ King of the Ring ซึ่ง Christian ก็ลงแข่งด้วยเหมือนกันนะครับ แต่จอดไม่ต้องแจวแค่รอบรองชนะเลิศ ความขุ่นข้องหมองใจที่เอ็ดได้ดีเกินหน้าเกินตาเลยเริ่มจากตรงนี้เนี่ยแหละครับ หลังจากที่ศึก King of the Ring จบไป เอ็ดยังคว้าแชมป์อินเตอร์สมัยแรกมาครองได้อีก จากการชนะแลนซ์สตอมในศึกซัมเมอร์สแลม ทำให้เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด หรือจริงๆคิดกันไว้อยู่แล้วก็เกิดขึ้นจนได้ในศึก RAW เมื่อวันที่ 3 กันยายน วันนั้นเนี่ยแลนซ์สตอมได้โอกาสชิงแชมป์อินเตอร์กับเอ็ดและเป็นฝ่ายแพ้ไป แต่แลนซ์สตอมเนี่ยไม่ยอมจบ หลังจบแมตช์ยังกระทืบเอ็ดอย่างต่อเนื่อง เดือดร้อน Christian ต้องออกมาช่วยเพื่อนสุดที่ love แต่ไม่รู้ว่าช่วยอีท่าไหนนะครับ จัดการ Con-Chair-To ใส่เอ็ดซะเอง พร้อมกับย้ายฝั่งไปอยู่กับ The Alliance มันซะเลย ตอนนั้นมันอยู่ในช่วงเนื้อเรื่อง Invasion นะครับ Christian บอกว่าทนไม่ไหวจริงๆ ที่เอ็ดมันประสบความสำเร็จแบบข้ามหน้าข้ามตา ก็เลยต้องสั่งสอนสักหน่อยให้รู้ว่าใครเป็นใคร โดย Christian มองว่าเอ็ดไม่คู่ควรกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น ก็เลยต้องขอ fight กันซะหน่อย นี่เป็นเหตุการณ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดที่สะเทือนอารมณ์แฟนๆอย่างมากนะครับ เพราะว่าเอ็ดกับ Christian คือเพื่อนรักกันในชีวิตจริงตั้งแต่เด็ก แต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องมาเห็นเพื่อนประหารเพื่อนด้วย Con-Chair-To อย่างเลือดเย็น Matt Hardy ช่วงต้นปี 2009 คือช่วงที่เจฟฮาร์ดี้กำลังเป็นแชมป์ WWE สมัยแรกนะครับ จากการเป็นผู้ชนะในแมตช์สามเศร้าที่เกิดขึ้นในศึกอาร์มาเกดดอนช่วงสิ้นปี 2008 พอถึงศึก Royal Rumble ในเดือนมกราคม เจฟเลยมีคิวต้องป้องกันแชมป์กับเอ็ด ส่วนพี่ชายอย่าง Matt Hardy ก็มีโปรแกรมชิงแชมป์ ECW กับแจ็คสแวกเกอร์เช่นกัน ภาพมันจะออกมาสวยมากเลยนะครับ ถ้าสองพี่น้องในครองแชมป์พร้อมกัน แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนี่ยสิครับ เพราะแมตที่ปล้ำก่อนก็แพ้ไปก่อน และน่าจะเข้าสู่ Dark Side ไปเลยล่ะครับ แต่สลับมาที่แมตช์ของเจฟกับเอ็ดที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับ ทีแรกเนี่ยเจฟทำท่าจะป้องกันแชมป์ WWE เอาไว้ได้อยู่แล้ว แต่พอแมตออกมาพร้อมกับเก้าอี้เหล็ก ทุกอย่างก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังทีเลยครับ เพราะแทนที่แมตจะใช้เก้าอี้ตีเอ็ดเพื่อช่วยน้องชายเนี่ยป้องกันแชมป์เอาไว้ แมตดันทำสิ่งตรงกันข้าม เอาเก้าอี้เบิร์ดกระโหลกน้องชายแทนซะอย่างนั้น สรุปว่าศึก Royal Rumble คืนนั้น The Hardy Boy ชวดแชมป์ทั้งคู่ หลังจากนั้นตระกูลฮาร์ดี้ก็เปิดศึกกันอย่างดุเดือด ช่วงหนึ่งของเนื้อเรื่องเนี่ยแมทถึงกับบอกว่าตัวเขานี่แหละ คือคนที่เผาบ้านของเจฟทำให้น้องหมาสุดที่ love เนี่ยตายอยู่ในนั้นด้วย ส่วนการเจอกันใน WrestleMania ครั้งที่ 25 แมทเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ครับ นิทานเรื่องนี้ยิ่งกว่าเรื่องของเอ็ดดี้กับเรย์อีกนะครับ คือนอกจากเพื่อนจะไว้ใจกันไม่ได้แล้วเนี่ย คนในครอบครัวก็ไว้ใจไม่ได้เช่นกัน สังคมใน WWE เนี่ยมันอยู่ยากจริงๆ Tommaso Ciampa เหตุการณ์นี้ต้องย้อนไปในช่วงที่ Tommaso Ciampa กับจอห์นนี่กาแกโนจับคู่กันในนาม DIY โดยเปิดตัวครั้งแรกในทัวร์นาเมนต์ Dusty Rhodes Tag Team Classic เมื่อปี 2015 หลังจากนั้นก็ลุยลีกแท็กทีมด้วยกันเรื่อยมาถึง 2 ปี และเป็นแชมป์ด้วยกัน 1 สมัย DIY ในตอนนั้นจึงเป็นหนึ่งในแท็กทีมลำดับต้นๆของ NXT เลยครับ และแล้ววันนั้นก็มาถึง หลังเป็นฝ่ายแพ้ในแมตช์ไต่บันไดชิงแชมป์แท็กทีมครั้งแรกของ NXT เมื่อปี 2017 Tommaso Ciampa ก็บอกกูไม่ทนแล้วโว้ย จัดการอัดจอห์นนี่กาแกโนซะยับ ทำเอาแฟนๆในวันนั้นเนี่ยอึ้งแดกอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายนะครับ ที่การตีกันของทั้งคู่ในตอนนั้นไม่ได้ไปต่อในทันที เพราะว่า Tommaso Ciampa ดันมีอาการ ACL หรือว่าเอ็นไขว้หน้าขาด ก็เลยต้องไปพักรักษาตัวนานครึ่งค่อนปี แต่ถึงจะหายไปนานนะครับ Tommaso Ciampa ที่แค้นฝังหุ่นก็ไม่ลืมเรื่องนี้ กลับมากระทืบอดีตเพื่อนรักอีกทีในศึก NXT TakeOver Philadelphia หลังจากที่จอห์นนี่กาแกโนเนี่ยเพิ่งแพ้ในแมตช์ชิงแชมป์ NXT กับอันดราเด้มาหมาดๆ โดยออกมาใช้ไม้ค้ำในหัวใส่จอห์นนี่กาแกโนซะหลังแอน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ตีกันไปตีกันมา ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องที่ดุเดือดที่สุดครั้งหนึ่งของ NXT เลยครับ Paul Heyman ตลอดเวลาที่ผ่านมาบทบาทของ Paul Heyman ที่ถูกนำเสนอต่อแฟนๆ เรียกว่า 99.99% เนี่ยก็คือผู้จัดการตัวแสบ ดังนั้นเรื่องหักหลังเนี่ยจึงอยู่คู่กับ Paul Heyman มาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ย้อนกลับไปในปี 2002 ตอนนั้น Paul Heyman กำลังเป็นผู้จัดการให้กับบร็อกเลสเนอร์ โดยบล็อกเนี่ยมีคิวต้องป้องกันแชมป์ WWE กับบิ๊กโชว์ในศึก Survivor Series ถึงบิ๊กโชว์จะเป็นยักษ์ใหญ่ size big แต่บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แมตช์ที่ยากเย็นเข็ญใจอะไรเลยสำหรับบล็อก ดังนั้นเพื่อความเมามันของคุณผู้ชม Paul Heyman ก็เลยจัดการหักหลังบล็อกมันซะเลยทำให้บิ๊กโชว์กลายเป็นแชมป์คนใหม่แบบเหนือความคาดหมายเบาๆ 11 ปีต่อมาในโรคเก่าของ Paul Heyman ก็กำเริบอีกครั้ง ตอนนั้น Paul Heyman กำลังเป็นผู้จัดการให้กับเซียมพัง และช่วงนั้นก็คิดว่าน่าจะร้อนเงินนะ เลยควบเคอร์ติสแอ็กเซลไปด้วยอีกคนหนึ่ง โดยเหตุการณ์ที่ว่าเกิดขึ้นในแมตช์ Money in the Bank ปี 2013 จังหวะหนึ่งในแมตช์เนี่ยเซียมพังกำลังสบโอกาสปีนบันไดเพื่อขึ้นไปเอากระเป๋า แต่ Paul Heyman ที่ตอนแรกยืนเชียร์อยู่ที่ขอบเวทีดีๆเนี่ยก็เข้ามาในเวทีซะอย่างนั้น จากนั้นก็เอาบันไดกระแทกใส่ไม่ยั้ง จนพังเนี่ยถึงกับร่วงลงมานอนโอดโอย พอเสร็จสมอารมณ์หมายแกก็เดินจากไป เรื่องราวหลังจากนั้นก็เป็นการตามล้างตามเช็ดกันระหว่างเซียมพังกับ Paul Heyman ที่โคตรจะบันเทิงเลยครับ และนี่คือ 10 เหตุการณ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดใน WWE Part แรกครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวการหักหลังแบบเดือดๆอีก 5 คู่นะครับ ยังไงฝากติดตาม part หน้ากันด้วยเด้อ หรือถ้าใครอยากลองทายเล่นๆว่าใน part หน้าจะมีคู่ไหนอีกบ้างเนี่ย ก็คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน part ที่ 2 ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ